ชาวราศีกรกฎ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ อาจจะได้หลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้านจาก สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกรกฎ ในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาว ราศี กรกฎ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีกรกฎนะครับ ท่าน จะมีเกณฑ์ที่ อาจจะได้ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่จากอะไร มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่จากใคร คนลักษณะแบบไหนที่จะนำโชคลาภมาสู่ชาวราศีกรกฎ รูปแบบ ที่ชาวราศีกรกฎนะครับจะได้โชคลาภนั้นจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากพลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีกรกฎนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มาสิบใบนะครับก็เรียกว่า ไพ่ยิปซีนะครับที่เปิดออกมานี้ ก็บ่งบอกในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงินของชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะ ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าไพ่ที่อาจารย์เปิดมาสิบใบนี้นะครับ มีไพ่อะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งวันนี้นะครับขึ้นเป็นไพ่ Page of Cups หรือว่า เด็กถือถ้วยนะครับ ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับความหมายของไพ่ นะครับจะเป็นความหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของเซนส์ นะครับนะเป็นเซนส์ที่แม่นยำเป็นลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับเขาเรียกว่า เวลาที่คิดอะไรเนี่ยนะครับที่ท่านคาดการอะไรเอาไว้มักจะเป็นไปตามที่ท่านคาดการเอาไว้นะครับนะ นะฮะตำแหน่งขึ้นทับกลางตัวด้วยแสดงว่า ชาวราศีกรกฎนะครับ ท่านจะมีเซนส์ที่แม่นยำมากๆเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภลาภลอยต่างๆนะครับ ในภาพนะครับนะเราจะเห็นเป็น นะผู้ชายอายุน้อยนะครับผิวขาวหน้าออกจะเป็นแบบกลมๆหน่อยนะนะฮะกำลังถือถ้วยที่มีปลาอยู่ในแก้วอยู่ในถ้วยนะครับปลานี่หมายถึงโชคลาภนะ นะครับนะ หมายถึง เซนส์ของชาวราศีกรกฎเนี่ยก็จะเป็นเซนส์แห่งโชคลาภนะครับนะนะฮะ ถือว่าเซนส์ดีนะครับนะ มาดูกันที่ ตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่งที่สองในวันนี้นะครับเป็นไพ่หมายเลขแปดนะครับ นะ เป็นไพ่แปดเหรียญนะครับ ไพ่แปดเหรียญนะครับตรงนี้นะครับนะ ความหมายของไพ่ ก็คือ การแบ่งสรรปันส่วนนะครับ การที่ได้เงินแบบ ยิ่งทำมากยิ่งได้มากยิ่งลงทุนมากยิ่งได้เยอะอะไรประมาณนี้ นะครับ ในภาพนะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะครับมีคนเนี่ยกำลังนั่งตอกเหรียญอยู่นะครับนะนะฮะ ถือค้อนตอกเหรียญอยู่นะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะของสิ่งของมันก็เรียกว่าค้อนนะเกี่ยวกับค้อนนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ทุบนะนะฮะ เป็นการแบ่งสรรปันส่วนอ่าอันนี้ใครที่ เล่นหุ้นเล่นกองทุนนะครับซื้อขายอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินตรงนี้จริงถือว่าการเงินดีนะ นะครับการแบ่งสรรปันส่วนนะครับนะอะไรที่มันแบ่งๆคำว่าแบ่งๆนะครับท่านจะมีโชคลาภนะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นดวงการเงินที่เรียกว่าลาภใหญ่ นะ นะครับดวงนี้ถือว่ามีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่นะนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สามวันนี้นะครับเป็นไพ่ สี่ดาบนะครับไพ่สี่ดาบนะครับนะก็จะเป็นภาพที่มีคนนอนอยู่นะบนเตียงแล้วก็มีดาบอยู่ข้างล่างนะครับมันเป็นรูปดาบอยู่ข้างล่างตรงเตียง ก็มีดาบอีกสามอันนะครับอยู่ตรงฝาผนังนี่ข้างหลังนี่นะครับนะ ตรงนี้นะครับจะหมายถึงการนอน หมายถึงที่นอนอ่าหมายถึงการหลับนะครับนะนะฮะ ท่านก็อาจจะต้องไปดูแถวๆเตียงนอนท่านนะนะครับมีลงมีเลขอะไรหรือเปล่านะนะฮะในห้องนอนอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งที่สี่วันนี้นะครับเป็นไพ่ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบแปดนะครับก็คือไพ่ The Moon นะครับไพ่ The Moon นะครับความหมายของไพ่นะครับนะอันนี้ เขาเรียกว่ามีความวังเวง เงียบเหงานะครับนะฮะ ดูเขาเรียกว่าอะไรดูหลอนๆหน่อยนะนะฮะ ลักษณะนี้นะครับจะเป็นลักษณะที่เกี่ยวกับเรื่องของ ด้านกลางคืนหัวค่ำหรือว่าช่วงเย็นๆนะนะครับ อาจจะเป็นวัดอ่าเป็นวัด เป็นสุสานเก่าเป็นสุสานเป็นป่าช้าอะไรอย่างนี้นะครับนะหรือว่าสถานที่ที่มันดูวังเวงวังเวงหน่อย นะนะครับนะส่วนใหญ่จะอยู่แถวๆกับที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าในวัดหรือว่าในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ นะ ลักษณะเขาจะเป็นเนี่ยมีซุ้มประตูนะครับมีหมาสองตัวหอนใส่ รูปพระจันทร์ตรงนี้นะครับนะมีกุ้งด้วยอันนี้นะฮะ มันจะเกี่ยวกับสิ่งที่มันวังเวงวังเวงเงียบเหงาเงียบเหงาหน่อยนะหรือบ้านร้างนะครับนะฮะอะไรอย่างนี้นะ มาดูกันที่ ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งที่ห้าเป็นไพ่ หมายเลขแปดนะครับมาเป็นแปดไม้เท้านะวันนี้เลขแปดมาเยอะนะครับนะฮะ แปดไม้เท้า นะครับอ่าอันนี้จากภาพนะครับเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่มันเรียงเรียงกัน เรียงเรียงกันไปนะอันนี้อ่าฮะ ลักษณะเป็นแบบอ่าเป็นแถวไม้กองไม้แล้วก็เรียงเรียงกันไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าถ้าตามความหมายของไพ่นะเขาเรียกว่าจะมีลาภทรัพย์เข้ามาหลายทาง นะครับนะลาภทรัพย์ที่มีมาหลายทางนะนะครับอาจจะได้ลาภจากต่างประเทศก็เป็นได้ด้วยอันนี้แบบนี้นะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งที่หกนะครับเป็นไพ่หมายเลขแปดเป็นไพ่เมเจอร์นะครับเรียกว่าไพ่ Strength นะครับ ไพ่ Strength นะครับหมายความว่าดื้อความหมายเขาคือคือความดื้อดึงความดื้อรั้นนะครับการกลับ การกลับตัว นะครับนะนะฮะ ในภาพนะครับเราจะเห็นเป็นผู้หญิงนะครับ นะ อวบๆหน่อยนะครับผมหยิกๆเป็นลอนๆหน่อยออกสีทองๆนิดๆนะครับเล่นอยู่กับสิงโตสิงโตก็มีความเชื่องกับผู้หญิงคนนี้มากเลย นะนะครับนั่นก็แปลว่า ชาวราศี กรกฎนะครับ ท่าน ถ้าท่านมีเลขอะไรในใจนะท่านอาจจะต้องกลับด้วยนะครับนะนี่คือความหมายของไพ่นะครับ มาดูกันที่ ตำแหน่ง ที่เจ็ดนะครับตำแหน่งที่เจ็ดนะครับเป็นไพ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับไพ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับความหมายของไพ่คือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม นะ การเงินก้อนใหญ่การเงินโชคใหญ่นะครับดวงลาภลอยโชคใหญ่ นะครับวันนี้นะครับไพ่เนี่ยนะครับนะขึ้นมาค่อนข้างเด่น นะฮะอันนี้คือไพ่ใหญ่เนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ยทำนายว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะประเภทแบบการเงินอาจจะเป็นแบบ หลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเอาไว้นะครับนะ ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ในไม่ช้านี้นะครับ แล้วไพ่ใบนี้นะครับตำแหน่งที่เชื่อมโยงกันเนี่ยเป็นเชื่อมโยงกันกับไพ่ เบอร์แปดอ่าหมายเลขแปดรูปเหรียญนะครับแล้วก็ไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับ ตรงนี้นะครับหมายถึงเซนส์ของท่านเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่เนี่ยมันก็จะแม่นนะครับอาจจะได้ลาภใหญ่เลยนะครับไม่แน่นะครับถ้าโดยแบบนี้ท่านอาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้ไม่แน่นะครับชาวราศีกรกฎท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับนะ ไม่มีเลขถือว่าเป็นเลขศูนย์นะ เรามาดูกันที่ไพ่ใบต่อไปนะครับไพ่ใบต่อไปเป็นตำแหน่งที่แปดนะครับตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะครับหรือว่า Queen of Wands นะครับ ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับนี่ก็อีกเป็นไพ่อีกใบหนึ่งนะครับที่เรียกว่าที่เกี่ยวกับเซนส์แรงๆนะฮะ ที่แบบว่าถ้าอาจจะมีลางสังหรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภได้นะครับ ลักษณะบุคคลนะครับลักษณะบุคคลที่เป็นผู้หญิงผอมๆหน่อยผิวออกสองสีค่อนข้างไปทางขาวผมยาวประบ่านะครับเหมือนเป็นผมบ๊อบอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับไพ่สิบไม่ใช่ขออภัยไพ่ราชินีถือไม้เท้าขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าการรอคอยที่สมหวังประสบความสำเร็จนะนะครับใครที่รอคอยเรื่องการเงินอะไรก็ตามอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากธุรกิจ การเงินที่มาจากการงานการเงินที่มาจากโชคลาภลาภอะไรต่างๆทำนายว่าท่านอาจมีเกณฑ์ที่อาจจะได้สูงมากเลยนะครับนะ แบบนี้นะครับไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับชาว ราศีกรกฎนะนะครับ มาดูกันที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ หมายเลขเก้านะครับนั่นก็คือไพ่ เก้าไม้เท้านะครับ ไพ่เก้าไม้เท้านะครับในรูปภาพนี้นะครับอ่าก็จะมีภาพคนนะครับนะ กอดไม้เท้าอยู่หนึ่งอันแล้วก็ทำหน้าทำตาหวาดกลัวหน่อยๆนะนะครับ ข้างหลังจะเป็นไม้เท้าเรียงกันอยู่แบบนี้ นะ ตรงนี้นะครับ ชาว ราศีกรกฎนะ ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นนะครับ ถือว่า ท่านอาจจะมีความกลัวในการลงทุนนะ ท่านอาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อยนะครับถึงจะมีโชคลาภอันนี้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สิบ ตำแหน่งที่สิบวันนี้นะครับเป็นไพ่ Temperance นะครับหรือว่าไพ่คนถือ น้ำนะครับเทกลับไปกลับมานะ เป็นไพ่หมายเลข สิบสี่นะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะ ในภาพเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบเหมือนมีเทวดาเนี่ยนะครับนะถือน้ำเทกลับไปกลับมาอยู่ อ่ะตรงนี้เนี่ยนะครับหมายถึงว่าชาวราศี กรกฎเนี่ยท่านก็จะได้โชคลาภการเงินที่มาจาก การเดินทาง อาจจะได้โชคลาภการเงินมาจาก งานที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำต่างๆนะครับนะนะฮะ อาจจะ ไปมีโชคลาภกับแท้งน้ำก็ได้อันนี้แบบนี้นะครับนะนะฮะ อาจจะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับต่างประเทศด้วยนะครับ ถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่นะครับวันนี้นะ อาจารย์ก็จะดูภาพรวมให้มันแคบกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ มาดูกันที่ ไพ่ที่อยู่แถวด้านกลางเนี่ยนะครับ แถวกลางตรงนี้นะ นะครับอ่าบันที่ตำแหน่งแรกก่อนเลยนะครับเด็กถือถ้วยนี่เป็นเซนส์แรงนะนะครับ เซนส์ที่แรง นะครับนะคาดเดาอะไรไว้มักจะเป็นตามนั้นนะครับนะ มาอยู่ในที่ที่มีตำแหน่ง เดอะมูนนะครับ อยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้นะครับทำนายว่าชาวราศี กรกฎเนี่ยท่านอาจจะได้โชคใหญ่แบบ อาจจะเป็นช่วงที่หลับฝัน นะครับแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับ อาจจะไปฝันตรงนี้ก็เป็นได้ นะนะฮะดวงการเงินมีไหลเข้าไม่ขาดนะครับแปดเหรียญนะครับเด่นในเรื่องของโชคลาภเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากงาน เด่นในเรื่องของการเงินที่เป็นงานรับจ้างและธุรกิจต่างๆนะครับอันนี้นะ ถ้าแบบนี้นะครับถ้าขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นดวงการเงินที่ที่ดีมากนะครับเพราะว่าชาวราศี กรกฎนะครับท่านจะมีเซนส์ดีนะคาดการณ์อะไรก็จะแม่นยำนะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เซนส์นะครับเซนส์นะเป็นเซนส์ของท่านเนี่ยนะครับนะอาจจะทำให้ชาวราศี กรกฎนะครับมีโชคลาภทรัพย์ใหญ่เข้ามาได้นะครับ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเอาไว้นะครับหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านเนี่ยท่านก็มีเกณฑ์อาจจะได้ด้วยนะนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่เป็นด้านบนนี้นะครับนะ ตำแหน่งด้านบนเนี่ยนะครับนะฮะ มีไพ่สเตรนขึ้นมีไพ่ สี่ดาบขึ้นนะครับอ่าแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องของ โชคลาภลาภลอยต่างๆนะครับถือว่าท่านจะมีโชคลาภลาภลอยนะนะครับมีเกณฑ์ได้ลาภแบบง่ายๆนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งด้านล่างกันบ้างนะครับ ตำแหน่งด้านล่างนะครับวันนี้เนี่ยเป็นไพ่แปดไม้เท้านะครับแล้วก็พันไพ่ ไม้เท้าเบอร์หนึ่งนะครับอ่าตรงนี้ถือว่า ใครที่ ทำงานที่แบบ นะ มีสัญญาว่าจ้างต่างๆนี่ถือว่าดีเลยนะครับอ่ามาดูที่ ตรงนี้ก่อนนะครับนะฮะ ลักษณะในรูปนะครับนะเป็นไม้เท้าเนี่ยนะครับเป็นไม้ในเรียงกันสี่ เรียงกันแปดอันนะนะครับ แล้วก็ นี่นะครับมีไม้เท้าเบอร์หนึ่งขึ้นมาด้วย นะนะฮะ ก็แสดงว่าชาวราศี กรกฎนะครับ ท่านก็จะได้โชคใหญ่นะนะฮะ อาจจะได้โชคลาภจากงานด้วยก็เป็นได้นะครับ ตรงนี้นะครับถือว่าอาจจะได้ลาภใหญ่ไม่ได้นะครับชาวราศีกรกฎท่านก็จะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะ มาดูกันที่ ไพ่ใบที่แปดนะครับ ไพ่ใบที่แปดวันนี้นะครับเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับอ่ะ ความหมายของไพ่คือการรอคอยที่สมหวังประสบความสำเร็จ นะ นะครับ นะท่านจะมีเซนส์ดีนะครับ นะ และอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับถือว่า จะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีเซนส์ที่แบบคาดเดาแล้วมันจะถูกต้องอย่างนี้นะครับนะมาดูที่ตำแหน่งแนวตั้งนะครับตำแหน่งแนวตั้งอันนี้เนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางอ่า อาจจะไปเดินทางแล้วไปเจอรถหรือว่าอาจจะเป็นแบบทะเบียนรถตัวเองก็เป็นได้นะครับอันนี้ หรือว่าใครที่ เพิ่งย้ายไปที่อยู่อาศัยใหม่นะครับก็ให้ดูที่อยู่อาศัยเลขที่อยู่อาศัยที่ท่านอยู่เนี่ยอันนั้นด้วยนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีโชคลาภในสิ่ง ประมาณนี้นะครับนะ จะได้โชคลาภใหญ่จากสิ่งนี้นะครับ เรียกว่าเป็นดวง อาจจะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้แบบลาภโชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้นะครับอันนี้นะ สรุปนะครับ ชาวราศีกรกฎ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ อาจจะได้ หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจาก เซนส์ของท่าน นะครับเซนส์ท่านจะแม่นเซนส์ท่านจะแรงนะครับนะเรียกว่าคิดหวังสิ่งใด ก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับสิ่งที่ท่านคาดการเอาไว้นะครับคาดเดาเอาไว้ต่างๆนะครับนะก็จะเป็นการนำโชคลาภมาสู่ท่านนะครับอย่างที่บอกครับเซนส์นั้นก็จะแม่นคาดเดาเหตุการณ์เอาไว้นะครับก็ถือว่า มันก็อาจจะเป็นตามนั้นได้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับนะเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่เชื่อมโยงกันวันนี้นะครับท่านจะมีเซนส์แรงที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะครับการลงทุนเรื่องการเงินต่างๆทำให้ว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จได้ลาภก้อนใหญ่ อาจได้โชคก้อนใหญ่นะครับ อันนี้ที่เกี่ยวกับเซนส์ท่านเลยนะนะครับนะฮะ อาจจะเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เป็นวัด เป็นโบสถ์เป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละศาสนาต่างๆนะครับอันนี้นะท่านอาจจะไปพูดคุยกับใครบางคนและบังเอิญว่าอยู่ในสถานที่นั้นก็เป็นได้นะครับ จะเป็นสุสานเก่าป่าช้าเก่าอะไรแบบนี้ได้ ท่าน ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับท่านอาจจะมีลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ จากทางไกลอาจจะได้ลาภจากการเดินทางนะครับมีดวงเด่นอาจจะได้ลาภนะครับ ฮะ จากการที่ ชาวราศีกรกฎนะครับเดินทางไปไหนต้นไหนอะไรประมาณนี้ได้ นะ นะฮะ ท่านอาจจะต้องลงทุนขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับเพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่มาดีหน่อยนะนะครับอันนี้ไพ่ ก้าวไม้เท้าขึ้น นะครับ ดวงการเงินนะครับท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่นะนะครับไม่แน่นะครับ ชาว ราศีกรกฎท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะ อันนี้ ตรงนี้นะครับถือว่า จะมีโชคลาภจากการเดินทางนะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกลนะครับท่านจะมีโชคใหญ่จากการเดินทางนะ นะฮะ ใครที่มี เลขมีอะไรในใจต้องกลับด้วยนะครับนะ นะครับอันนี้ก็คือการได้ลาภจากการเดินทางนะถ้าเป็นสิ่งของใกล้ตัวนะครับก็จะเป็น จะต้องไปดูที่ที่มันมีบ่อน้ำหรืออ่างน้ำเนี่ยนะนะครับบ่อน้ำต่างๆอ่างน้ำต่างๆอาจจะได้อาจจะให้โชคลาภแก่ชาวราศีกรกฎก็เป็นได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับดวงของชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับ ถือว่าดวงการเงินเนี่ยค่อนข้างเด่นดีมากเลยนะ ถือว่าเป็นดวงสุดยอดนะครับเรื่องของการเงินนะนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีกรกฎนะครับ ไหว้ขอพรกับ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยของท่านนะครับก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีกรกฎนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ถ้าใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ